ได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ใช่เลยจ้ะไม่ผิด เสียงของครูนางเองจ้า ชัดเจนแจ๋วแหวว แชร์ก่อนจ้า แชร์ก่อนชัวร์ แชร์ก่อนชัวร์ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยจ้า มาบ่อยๆและก็มานะ <laughs> มาแล้วจ้า อยากไลค์ใครแชร์บ้าง อยากไลค์อ่ะ วันนี้แบบอยากไลค์อ่ะ สวัสดีค่ะโอ้มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะแม่ฝน สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่จ้ะ มาจ้ะมาเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อป๊าดเรียกเอากัน เรียกเอาการเอางาน เรียกเอาทุกผู้ทุกคน <laughs> นะ ใครใครมีหน้าที่อะไรทำทำ ทำไปด้วยฟังไปด้วย เปิดเขาเรียกว่าเปิดไอเดียเปิด ความคิดเปิดมันสมองของเรา อย่าปล่อยให้เขาเรียกว่าสมองของเราหรือศักยภาพของเรานะคะ มันถูกทับถม มันต้องเจอคนปลุกขอบคุณค่ะแชร์ให้แล้ว5กลุ่มขอบพระคุณเลยจ้า นั่นแหละมันต้องเจอเขาเรียกว่า มันต้องถูกปลุกอ่ะคนต้องถูกปลุก มันต้องปลุก ไฟตัวคุณวันนี้มาแบบว่าโปรไฟล์แบบไฟเอาแชร์แล้วก็แชร์อีกไม่เป็นไรแชร์มันไปโลด เนาะ แชร์มันไปโลด <coughs> จ้า โอเค ขอบคุณมากค่ะแม่ฝนบอกว่าแชร์ให้แล้ว5กลุ่มขอบพระคุณมากเลยจ้า ขอบพระคุณมากเลยจ้า เดี๋ยวเด้อ แชร์ก่อน นั่นแหละ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลย อัน ฟังกันสะก่อนอย่าเฝ้าว่า บางคนบอกโอ๊ยมาอะไรไม่รู้ขายของอีกแล้วจ้าขายของอีกแล้วกับฟังสะก่อน ที่แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อผ้า CF จังอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามาแชร์อะไรมาปลุกพลังในตัวคุณ มาปลุกไฟ เอาแบบตรงๆนะ อย่างคุณนางเองเนี่ยถ้า คือทุกวันเนี้ยถ้าไม่ได้เขาเรียกว่าถ้าไม่ได้ตื่นจาก ฝัน <laughs> เรียกว่าอะไรเดียคือตื่นนั่นแหละเอา ทุกวันนี้ที่ลุกออกมาทำเพราะว่าตื่นจากอะไรตื่นจากการที่มาฟังไลฟ์สดจากโค้ชต่างๆบอกเลยเด้อ คือคุณอย่าคิดว่าโอเคฉัน ทำสิ่งนี้แล้วคือ เข้าใจไหมว่า โลกของ ละครกับโลกของชีวิตจริง มันย่อมแตกต่างกันถูกต้องไหมมันย่อมแตกต่างกันทีเนี้ยพลังที่อยู่ในตัวคุณหรือไฟหรือความรู้ในตัวคุณหรือศักยภาพในตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่าคือมันยังไม่ถูก ปลุกอ่ะ ฉะนั้นการที่เราฟัง ความรู้ใหม่ๆเข้ามา มันคือสิ่งที่มาปลุกพลังในตัวคุณตัวครูนางเองก็เหมือนกันค่ะทุกวันนี้อย่างที่บอกที่ได้ลุกขึ้นมาทำก็ถูกปลุกจาก อาจารย์ต่างๆ คือเอาง่ายๆเราอยากสำเร็จเราเอาตัวเองไป อยู่กับคนสำเร็จไปคุกคลีไปสนิทสนม ไปสนิทสนมก็คือไปฟังให้มากขึ้น ฟังจนแบบว่าเฮ้ยมันทำสิ่งนี้ได้ด้วยหรอเอ้ยสิ่งนี้มันสามารถมาสร้างรายได้ได้ด้วยหรอ คือคนเข้าใจไหมคะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ หลายคน เขาเรียกว่าไม่เคยเห็นว่าเอ้ยมันสามารถหยิบขึ้นมาสร้างรายได้ได้ไม่เห็นว่ามันสามารถเอามาต่อยอดทำอะไร ได้ตั้งหลายอย่าง ฉะนั้นวันนี้ พนาจะมาแชร์เลยว่าอยากขายดีต้องพึ่งทำ ทออำทำนี่แหละจ้ะ ทออำทำนี่แหละแล้วทีเนี้ยในยุคนี้นะบอกเลยว่า2020เป็นยุคออนไลน์ที่แบบว่า แรง มาแรงมาก คือใครๆก็ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์แต่พอทำออนไลน์แล้วเอ๊ะทำไมทำแล้วมันไม่ปังเหมือนคนอื่นเขาเอ๊ะทำไมทำแล้วมันเหมือน ทำนะไม่ใช่ว่าไม่ทำทำแต่ทำไมมันไม่ได้เหมือนเขาอ่ะแต่ทำไมมันยังไปไม่ถึงไหนเนี่ยแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายจ๋า แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายลูกฟัง ว่าเอ๊ะทำไมเราทำแล้วทำไมเราไม่ปังเหมือนคนอื่นเขา คือ อย่างที่บอกแหละว่าบางคนคือเห็นรุ่นพี่ทำก่อนแล้วโอ้โหเห็นคนเข้ามาทำก่อนละดูภาพ เขาเรียกว่าภาพฝันน่ะว่าโอเคมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่พอมาทำเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นเหมือนเขาสักทีวันนี้คนนางก็เลยมาแชร์ให้ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะคะแป๊บนิดนึง ปรับนิดนึงก่อนจ้าโอเคสวัสดีครับ มองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เท่าไหร่หรอกแชร์ให้แล้ว5กลุ่มขอบพระคุณค่ะใครที่มาแล้วก็ฝากแชร์ฝากแชร์ฝากอะไรกันไปเนาะฝากแชร์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม อะไรก็ได้ที่แบบมองว่าเอ้ยมันสร้างมันมีประโยชน์เอาง่ายๆมันมีประโยชน์ สำหรับผู้อื่นโอเคสำหรับเราเราอาจจะมองว่าโอเคไม่รู้คุณนาออกมาพูดอะไรนะแต่ละวันพูดไปบางทีก็ไม่เข้าใจพูดแล้วก็งงง พูดแล้วก็งงงกูจะทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คุณลองแชร์ กดแชร์ เขาเรียกว่าเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นการทำบุญเอาง่ายๆคุณนางก็ตื่นรู้จากการแชร์ของหลายๆคนที่มีการแชร์กันเข้ามาที่มีการแชร์เข้ามาแล้วคุณนางก็ไปเห็นแล้วก็เราก็เข้าไปฟังเราก็เกิดจากเนี่ยจากสิ่งเหล่านี้จริงๆ ก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณคนที่แชร์ คนที่แชร์คลิปที่ดีๆสาระที่ดีๆต่างๆเข้ามาให้คุณนางได้เห็นได้ฟังมาโดยตลอด นะ โอเค วันเนี้ย ก็เห็นข่าวอีกแล้วเอาง่ายๆ ก็เลยอยากมาคุยมาเล่าเห็นข่าว พนักงาน ทำงานโรงงานก็ถูกปลด800ชีวิตหรือหลายๆที่ และเชื่อว่าทุกคนก็คงจะติดตามข่าวเสพข่าวกันอยู่แล้วแหละอะ คือ นั่นแหละ <laughs> พูดแล้วแบบนั่นแหละ และทีเนี้ยคืออย่างนี้ความหมายคือว่า พอคนนั้นก็ไปดูข่าวเนาะเราก็ดูข่าวเหมือนกับทุกๆคนค่ะแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าฉันยังนั่งแล้วมัวแต่เสพข่าว หรือมัวแต่อ่านข่าวแล้วฉันไม่ลุกออกมาทำอะไรสักอย่างเลยหรือไม่ออกมาเตรียมตัวอะไรตัวเองไว้เลยเนี่ยในวันนี้ วันหนึ่งมันอาจจะเป็นคิวเราก็ได้ ถูกต้องไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนมันไม่มีอะไรที่แน่นอน แล้วก็หลายคนนะคะ ที่ตอนนี้ก็ลุกออกมาทำอย่างที่บอกว่า2020ยุคออนไลน์ที่มาแรงมาก มาแรงจริงๆค่ะคือ เมื่อปี2019ยังไม่ขนาดนี้นะ ยังไม่ขนาดนี้ยุคการขายอย่างที่เคยเล่าหลายๆครั้งนะยุคการขายออนไลน์ในสมัยก่อนน่ะมันก็จะไม่เหมือนกับทุกวันนี้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือทุกวันนี้การขาย มันมี เขาเรียกว่ามันมี ผู้ช่วยมีอะไรเข้ามาช่วยเหลือเราแบบเยอะขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สังเกตไหมว่าแต่ว่าทำไมคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ทำไมเขาอยู่ได้อะ คนในโลกออนไลน์มันเป็นสังคมหนึ่งที่แบบใช้ชีวิต ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร ทำงาน เขาเรียกว่า เป็นนายตัวเองเอาง่ายๆเป็นนายตัวเอง ซึ่ง แต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ยังไม่เข้ามาออนไลน์ ก็ยังอีกเยอะนะคะก็ยังอีกเยอะขนาดว่ายังไม่เยอะนะเนี่ยแต่ว่าคือทุกวันเนี้ยอย่างคุณนางเองเป็นมีเพื่อนใน Facebook เนาะ มีแต่แม่ค้าออนไลน์ มีแต่แม่ค้าออนไลน์จนเราบอกว่าเฮ้ย ออนไลน์มันบูมได้ขนาดนี้เลยนะ ออนไลน์มันมาได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำก่อนน่ะ คนที่เขาทำมาก่อนนะคะคนที่เขาปูทางก่อนหรือทำมาก่อนลองผิดลองถูกอะไรมาก่อนเนี่ยเขาก็ย่อมจะไปได้ไกลแล้วก็เร็วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในยุคนี้ซึ่งการตลาดของออนไลน์ค่ะมันเริ่มแข่งขันกันมากขึ้นถูกต้องไหมอย่างที่เล่าไปนั่นแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากขายดีนะวันนี้คุณนางก็เลยมีเคล็ดลับมาบอกคุณ มีเคล็ดลับมาบอกคุณถ้าเกิดว่าคุณอยากขายดี คือคุณจะอาศัยแค่โพสต์ Facebook ธรรมดาไม่ได้แล้วเพราะว่าหลายๆอย่างพี่มาร์คเขาก็ ปิดกั้นถูกต้องไหมปิดกั้นคุณแล้วบางคนบอกว่าโอเคถ้าขายใน Facebook ส่วนตัวมันขายไม่ค่อยได้แล้วก็ไปเปิดเพจสิ บางคนบอกก็ไปเปิดเพจสิอะไรอย่างเงี้ย ไปเปิดเพจสิ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจในเรื่องของเพจ คุณเปิดมามันก็เหมือนห้องห้องหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมเหมือนห้องห้องหนึ่งแล้วมันไม่มีใครไปติดตามไม่มีใครไปกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณ ไม่มี แฟนคลับไม่มีแฟนเพจไม่มีลูกเพจ แล้วคุณจะไปขายของได้ยังไงถูกต้องไหมคุณจะไปขายของได้ยังไง นี่แหละวันนี้คุณนางก็เลยมาแชร์ให้จ้ะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าการที่คุณมีเพจแล้วจะทำให้คุณแบบว่า ปังในทันทีจะทำให้คุณแบบขายดีในทันควัน คิดผิดนะคะ ถ้าคุณไม่รู้อะไรที่คุณนางจะแชร์ในวันนี้หลายอย่างเลย การเปิดเพจก็เหมือนกับการเปิดห้องห้องเปล่าๆไว้ห้องหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีที่จะทำให้คนติดตามเพจคุณหรือที่จะทำให้คน ทำให้แบบขายของได้เอาง่ายๆนะวันนี้มาแชร์ให้เลยจ้ะ ฝากแชร์ให้หน่อยฝากแชร์ให้หน่อยคุณนายก็แชร์อีกก่อนเนอะ ไลฟ์นี้ใครแชร์บ้างเดี๋ยวแชร์ก่อนแชร์ตัวเองก่อนคุยตั้งนานขออนุญาตแชร์ก่อน กี่แชร์แล้ว อย่าคิดว่านะอย่างที่บอกอย่าคิดว่าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายอย่าคิดว่าโอเคฉันมาขายของมาเป็นตัวแทนมาเป็น ลูกทีมแล้วมันจะขายได้ทันทีทันควันหรือแบบว่าโอเคถ้าฉันขายใน Facebook ไม่ได้ก็เปิดเพจสิแล้วคุณอย่าคิดว่าการเปิดเพจแล้วทำให้คุณได้ขายได้ทันทีทันควัน อย่างที่คุณนางบอกอ่ะคุณคิดผิดเลย คุณคิดผิดเลยเพราะว่าอะไร ถ้าคุณไม่รู้ว่า เพจเนี่ยมันต้องสร้างยังไง และถ้าคุณไม่รู้ว่าเพจเนี่ยมันต้องให้คนติดตามยังไง แล้วมีวิธีการอย่างไรทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนถ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ คุณอย่าคิดว่าคุณมีเพจแล้วจะทำให้คุณขายได้ อย่าคิดว่ามันจะขายดีขายปัง ฉะนั้นนะต่ออย่างที่บอกว่าวันนี้ ถ้าอยากขายดี <laughs> คำว่าทำเนี่ย คำว่าทำอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่เปิดเพจทิ้งไว้อันนี้คือทำเหมือนกันเปิดเพจทิ้งไว้แต่คุณไม่พัฒนาเพจคุณ ไม่ปรับเพจคุณ ไม่สร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดให้กับผู้คน และก็ ไม่รู้วิธีการ ยิงแอด หรือทำการตลาดกับ Facebook คุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณปังได้ ฉะนั้นวันนี้คุณต้องมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ นอกจากคำว่าทำอย่างเดียวทำไม่ใช่ทำแค่เอากายมาทำคุณต้อง เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้บอกแบบตรงๆอย่างที่บอกว่ายุค 2020 เป็นยุคที่คนเข้ามาทำออนไลน์เยอะมากการแข่งขันก็เริ่ม เขาเรียกว่ามากขึ้น เอาแบบตรงๆนะ คือคนมาแชร์ตลาดของคุณมากขึ้นถ้าคุณไม่เจ๋งหรือไม่เก่ง จริง คุณก็จะยืนในจุดเนี้ยยากเพราะว่ามันจะมีคนเก่งๆ คนที่เก่งๆผลิตขึ้นมาใหม่ทุกวันทุกวันทุกวัน และถ้าเกิดอย่างที่บอกแหละว่า หลายคนที่ทำออนไลน์แล้วพอมันไม่ปัง ก็ไม่อยากทำต่อพอมัน เขาเรียกว่า พอมันขายไม่ได้นะเอาง่ายๆพอขายไม่ได้ก็จะโทษสินค้ามั่งแหละ โทษแม่ทีมมั่งแหละโทษ เจ้าของแบรนด์มั่งแหละ โทษทุกอย่างอะยกเว้นโทษตัวเอง ฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากขายดีนะ คุณต้องขยายความรู้ของคุณค่ะ ชัดเจนไหมต้องขยายความรู้ของคุณอันนี้บอกเลยว่าความรู้เป็นอะไรที่สำคัญมาก ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรคุณต้องมีความรู้แน่นในสิ่งนั้นคุณต้องเชี่ยวชาญในสิ่งนั้น คุณต้องรู้ลึกในสิ่งนั้นอย่างที่บอกถ้าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วคุณจะเปิดเพจคุณต้องรู้ลึกในเรื่องของเพจคุณต้องเจาะ ความรู้เนื้อหาของเพจให้ชัดเจน ทำยังไงให้คนติดตามอย่างที่เล่าไป ทำยังไงให้เข้าเขาเรียกว่าเข้าถึงกลุ่มคน กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ ไม่ใช่สร้างเพจขึ้นมาลอยๆแล้ว คือสักแต่สร้างเข้าใจปะ มีเยอะมากคนคือทุกวันนี้แม่ค้าออนไลน์เอะอะเปิดเพจเอะอะเปิดเพจ ถูกต้องไหมเอะอะคือเปิดเพจอย่างเดียวเปิดเพจอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพัฒนาเพจตัวเองยังไง มีบางคนนะคะ บางคนนะ มาบอกคุณนางว่าเนี่ยหนูจ่ายค่าการตลาดให้พี่มาร์กอะ เป็นหมื่นแล้วค่ะผลตอบรับก็ยังไม่ดีคนติดตามก็ไม่ได้มากขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้รู้ลึกเกี่ยวกับเพจว่าเฮ้ยเพจนะ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าการเพิ่มผู้คน การเพิ่มผู้คน หรือผู้ติดตามในเพจเรามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ่าย ค่าโฆษณาอย่างเดียว คือมันมีวิธีอย่างอื่นเข้าใจไหมคะมันมีวิธีอย่างอื่นที่สามารถทำแบบเรียกว่า save cost เราเน่ะ save ค่าใช้จ่ายเราเอาง่ายๆ save ค่าใช้จ่ายเรามันมีวิธีที่ทำให้ มีผู้ติดตามเรามากขึ้น ฉะนั้นไม่ใช่แบบเอะอะเปิดเพจเอะอะเปิดเพจเห็นหลายคนแล้วค่ะพอเปิดเพจมาคุณนางคะทำไมไม่มีคนติดตามเลยอ่ะคุณนางคะทำไมเพจ มันขายไม่เหมือนไม่ได้เหมือนใน Facebook เลยคะทำไมไม่มีคนดูเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นวันนี้คุณต้องกลับไปสำรวจเพจของคุณนะ กลับไปสำรวจเพจของคุณว่าเพจที่คุณทำอยู่ปัจจุบันนี้ หน้าตาเป็นยังไง คือถ้าคุณจะเจาะในเรื่องของการขายอย่างเดียวคือแบบว่าออกมาขายขายขาย ฉะนั้นคุณต้องออกมา ไลฟ์สด วิธีการที่ทำให้ เดี๋ยวคุณนางขออนุญาตก่อน แป๊บหนึ่ง จดแล้วก็ลืม วิธีการนะอย่างที่บอกว่าที่จะทำให้คุณขายดีขายได้ ขายดีขายได้ขายดีเลยแหละอะ คุณต้องรู้วัตถุประสงค์ในการสร้างเพจของตัวเองว่าคุณสร้างเพจมาเพื่ออะไร ถ้าสร้างขึ้นมาเพื่อขาย คุณก็ต้องออกมานำเสนอการขายของคุณให้ลูกค้าเห็นมาก ที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อโพสต์เอาไว้โพสต์สินค้าขายอย่างเดียวแต่ฐานลูกค้าไม่มีฐาน คือฐานลูกค้าไม่มีเลยคนติดตามก็ไม่มี โพสต์ขายก็โพสต์ขาย เดิมๆซ้ำๆ แบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือคนไม่มีผู้ติดตามอยู่แล้วอะ เอาง่ายๆคุณมีแค่ผู้ติดตามแค่ไม่กี่คนคุณจะขายของได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะมันก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครไม่ฟังตั้งแต่ต้นอาจจะงง <laughs> คือคุณนางพูดก็ยังงงตัวเองเลย อ่ะ สวัสดีค่ะทั้ง 4,000 ล้านคนนะ คือวันนี้แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายจงฟังนะลูกนะ อยากจะบอกว่า ถ้าอยากขายดี ไม่ใช่ แค่ เขาเรียกว่าสักแต่จะ มาแบบโอเคมาขายแล้วก็มาเปิดเพจอย่างที่เล่าอันนี้จริงๆหลักๆคนนางอยากมาเล่าเรื่องของการเปิดเพจละเอาง่ายๆอยากมาเล่าเรื่องของการเปิดเพจเพราะว่าเห็นแม่ค้าออนไลน์ที่ ทุกๆคนนะคะคือหมายถึงว่า ทุกวันนี้นะอย่างที่บอกเนาะว่ายุค 2020 แม่ค้าออนไลน์หรือคนที่เข้ามาสู่ออนไลน์ค่ะมันมากขึ้นการแข่งขันมันก็มากขึ้นจ้าสวัสดีจ้าน้องป้ายเปล่าเนาะการแข่งขันมันก็มากขึ้นเอาง่ายๆมันเหมือนกับว่ามันถูกแชร์ตลาดมากขึ้นแล้วทีเนี้ย ก็คือตัวเลือกของแม่ค้าออนไลน์คืออะไรคะพอเวลาที่เรามาขายใน Facebook ใช่ไหมทีนี้ก็จะมีแม่ทีมแหละโอเคว่าสอนโอ้ทุกคนเปิดเพจนะเปิดเพจนะอะไรอย่างเงี้ย เปิดเพจนะ แต่ว่าไม่รู้จุดวัตถุประสงค์ตัวเองแล้วว่าเปิดเพจไปเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ยินหรือว่าเสียง เดี๋ยว อะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้แต่ว่าเสียงชัดเนาะนั่นแหละคือไม่ได้รู้วัตถุประสงค์ของตัวเองแล้วว่าเปิดเพจนะเปิดเพื่ออะไรเพื่อการค้าเพื่อทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ชัดเจนกับเพจของตัวเอง ไม่ชัดเจนกับเพจของตัวเองอันเนี้ยคนนั้นก็เลยยกตัวอย่างอย่างเช่นบางเพจที่เปิดมาเพื่อทำการขายอย่างเดียวขายสินค้าอย่างเดียวไม่ได้ให้ความรู้อะไรเลยคือมีแต่โพสต์สินค้าในแต่ละวันโพสต์การส่งของโพสต์การแพ็คของโน่นนี่นั่น คือโพสต์ขายโพสต์ขายแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผู้ติดตามคุณยังไม่ใช่คนดังอ่ะไม่มีผู้ติดตามในเพจของคุณอ่ะแล้วคุณคิดว่ามันจะขายได้ไหมในขณะที่คุณแบบโพสต์ขายโพสต์ขายในหน้าเพจของคุณอย่างเดียวแต่คุณไม่เคยปรับอะไรเลยคุณไม่เคยรู้ว่าโอเคถ้าฉันอยาก สร้างเพจเนี่ยเพื่อการขายแต่ว่าฉันไม่เคยออกมา แสดงตัวตนไม่เคยออกมาไลฟ์สดให้กับคนอื่นเขาได้เห็นแล้วว่าโอเคเพจของฉันเนี่ย มันมีตัวตนจริงนะที่ขายมันขายอะไรแล้วที่คุณเห็นที่แม่ค้าเขาขายของอ่ะเขาชัดเจน ว่าโอเคเพจของฉันคือเพจขาย เขาก็จะมีสินค้าด้านหลังแบบเยอะมากแล้วเขาก็จะขายผลิตภัณฑ์ต่างๆโน่นนี่นั่นคือขายแบบ ตรงๆคือขายเลย และทีเนี้ย บางคนนะบอกเลยว่าบางคนน่ะ แม่ทีมบอกว่าโอเคเปิดเพจมาเพื่อเอาไว้ยิงแอด อย่างเดียว คุณขา บอกว่าเอามาเพื่อยิงแอดอย่างเดียวคุณขา ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจในระบบของการตลาด ในการจ่ายในการยิงแอดโฆษณา คือก็เท่ากับว่าคุณเสียตังค์ แบบฟรีๆอ่ะ วันนี้ก็มี ลูกศิษย์คนหนึ่งก็มาถามเนี่ยหนู ยิงแอดไปเป็นหมื่นแล้วค่ะ จ่ายค่าแอดไปเป็นหมื่นแล้วค่ะ แต่ไม่เข้าเลยไม่ได้เลย ฉะนั้นคุณต้องกลับไปดูที่เพจของคุณ เพจที่คุณสร้าง มีผู้ติดตามไหมความน่าเชื่อถือมันมีหรือเปล่า แล้วก็ คุณค่าที่คุณจะให้กับผู้คนคืออะไรในเพจของคุณ ในเพจของคุณ วันนี้คุณนางก็จะมาเน้นเรื่องนี้แหละมาเล่าเรื่องเพจนี่แหละ แล้วก็วันนี้ คุณนางก็มีโปรพิเศษด้วยสำหรับ สายยิงเลยสายยิงแอดสายยิงแอดเลยนะ เอาแบบตรงวันนี้ก็มีคนมาถามเยอะมากว่า ถ้าไม่ใช่ลูกทีมคุณนางเรียนได้ไหมคะเรียนได้ค่ะ คุณนางเปิดสอน สร้างเพจแล้วก็ ยิงแอดโฆษณาสายยิงเอาง่ายๆคือถ้าคุณอยาก สร้างทีม อยาก เตรียมทีมมันต้องยิงยังไงให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้า แต่อยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คุณนางพูดมาคือฟรีนะ ฟรี แล้วคุณนางก็มีโค้ชมาสอนให้ฟรีๆด้วยถ้าใครอยากเรียนนะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครอยากเรียน คือเอาแบบว่าอยากเรียนจริงๆอ่ะอยากเรียนรู้อยากอะไรจริงๆอ่ะเพราะว่า สอนจริงๆสอนจริงๆค่ะ2วันอันนี้บอกไว้ก่อนว่า2วัน2วันวันที่5วันที่6สิงหานะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากเรียนยิงแอดโฆษณาแล้วก็อยากเรียนรู้ว่าโอเคต้องปรับเพจยังไงให้มันปังให้มันดีขึ้น อ่ะก็ลอง ก็คือทักแชทเข้ามาได้สอนฟรีค่ะ ไม่อยากบอกว่าสอนฟรีเอาง่ายๆ อันนี้กี่นาทีละเพราะว่ากะว่าจะมาไม่นาน <laughs> กะว่าจะมาคุย อันนี้เฉยๆก็เลยขออนุญาตชี้แจงและแจ้งด้วยแจ้งนะคะว่าคุณนางมีคอร์สVIP ยิงแอดฟรี ให้กับ แม่ค้าทุกคนแล้วก็ให้กับทุกคนนั่นแหละเอาไว้ง่ายคือฟรีถ้าใครอยากเรียนนะคะไม่ต้องแบบว่าเอ้ยเป็นลูกทีมคุณนางหรือเปล่าไม่ก็คือได้ทุกคนค่ะ ก็คือทักแชทกันเข้ามาแล้วคุณนางก็จะเชิญเข้ากลุ่มไลน์ เพื่อเตรียมตัวในการเรียนในวันที่5วันที่6ซึ่งเราก็จะมีการพูดคุยกันอยู่ในกลุ่มนี้เอาง่ายๆอยู่ในกลุ่มนี้แหละถ้าเกิดว่าใครอยากปังในโลกออนไลน์เนาะอยากปังอยากขายดี แล้วก็ โอเค ฝากทิ้งท้าย กับทุกๆคนนะคะว่าวันนี้ที่ทุกคนเดินทางกำลังทำอยู่หรือกำลังเผชิญอยู่คุณนางก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนคุณนางมาเท่านี้แหละถ้าอยากขายดีอยากขายได้อยากขายปังก็ พึ่งทำก็คือลงมือทำนะคะทออำทำเรานี่แหละค่ะทำแล้วก็ขยาย ความรู้ของเรานะคะให้มันเชี่ยวชาญให้มันชัดเจนให้มันแจ่มแจ้งให้มันทะลุเอาง่ายๆเอาง่ายๆเลยคือเอาให้มันสุดๆเรียนรู้ให้มันสุดๆเอาให้มันได้ เอาให้มันได้เอาง่ายๆ นั่นแหละคนนั้นก็เลยมาจริงๆอยากมาบอกคอร์สฟรีแค่นั้นเองมาบอกคอร์สฟรีค่ะ ฟรีนะคะย้ำว่าฟรีแต่ขอคนที่อยากเรียนจริงๆไม่ใช่แบบว่า ลองเข้าไปดูถ้าเกิดว่าจะลองเข้ามาดูไม่ต้องลองค่ะลูก ถ้าเรียนก็คือเรียนเลยเรียนแบบจริงจังเพราะว่า โค้ชที่มาสอนก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าก็ไม่ได้ค่าจ้างเนาะไม่ได้ค่าจ้าง ฉะนั้นโค้ชเขาตั้งใจที่จะมาสอนคนจริงๆฉะนั้นก็เลยอยากให้คนที่สนใจอยากจะเรียนจริงๆ เข้ามาเรียนจริงคือเข้ามาคือสำหรับใครที่แบบไม่ตั้งใจไม่อยากไปต่อไม่อยากขายดีก็ไม่ต้องเข้ามาไม่ว่ากันเพราะว่าอันนี้คือฟรีโอเคคุณนางมาแจ้งให้กับทุกคนเท่านี้แหละมาฝากคอร์สฟรีให้ นะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเรียน ยิง ad นะคะ เดี๋ยวคุณนางทิ้งเบอร์ไว้ให้ก่อน ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะทิ้งไลน์เบอร์ไลน์ไลน์แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายนั่นแหละ ไลน์เดี๋ยวพิมพ์ก่อนไลน์นะ ทักไลน์มานะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนยิง ad ขอย้ำว่าคอร์สนี้คือคอร์สฟรีนะคะ พูดไปพูดมาก็นี่แหละคอร์สฟรี คอร์สฟรี และก็ ขอคนที่อยากเรียนจริงๆอยากไปต่อจริงๆ ถ้าคุณไม่อยากไปต่อ ก็ไม่ต้องเข้าง่ายๆนี่ปักหมุดให้แล้วปักหมุดให้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเรียนคอร์ส เปิดเพจกับคอร์สยิง ad โฆษณาฟรี ทักไลน์มาที่ไลน์นี้นะคะตามที่คุณนางแจ้งไว้ข้างล่างทักเข้ามาได้เลยคุณนางก็มีกลุ่ม VIP สำหรับเรียนยิง ad ฟรีเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยค่ะรุ่นที่1ของคุณนางนะเป็นรุ่นที่1เป็นรุ่นที่1คอร์สเนี้ยสอนฟรีเริ่มประมาณ 19 นาฬิกา 1-2 ชั่วโมงโดยประมาณ 2 วันเต็มๆไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาดเพราะว่าคุณนางเรียน จากที่นี่จากคอร์สฟรีนี่แหละมันก็สามารถต่อยอด ในการทำ ออนไลน์ได้จนถึงทุกวันนี้เอาง่ายๆโอเคสำหรับวันนี้คุณนางมาเท่านี้แหละมาฝากคอร์สฟรีให้กับทุกคนอยากขายดีขายได้ลงมือทำขยายความรู้ให้แน่นขึ้นให้มากขึ้นเชี่ยวชาญขึ้นนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายจ้าเอาเท่านี้แหละ ใครไม่ทันก็ย้อนหลังนะจ๊ะ